สัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกลัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตะโมมหาลาพังสัพพสิทธิพระวันตุเมสัมพุทธชิตา จะสัจจานิเกลัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตะโมมหาลาพังสัพพสิทธิพระวันตุเมสัมพุทธชิตาจะสัจจานิ เกลัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตะโมมหาลาพังสัพพสิทธิพระวันตุเม